กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม Very Little Nightmare อีกรอบหนึ่ง หายจากการปวดหัวก็จะมาเล่นเกมปวดหัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> ไม่เข็ดไม่เข็ด โอเคเราจะไปต่อกับ save ครั้งที่แล้วเลยนะ ก็ผมห่างหายจากเกมนี้ไปนานเลย ก็สองคลิปนั้นกว่าจะได้ตัดต่อก็โอ้โหผ่านมาประมาณ 1-2 สัปดาห์กว่าจะได้ตัดต่อคลิปแรก แล้วคลิป2ก็ผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ กระตึบกระตึบกระตึบเข้ามาสิ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะคือน้องคนนี้ไม่ใช่ Six นะผมคนนี้ไม่ใช่ Six แล้วก็ผมก็ยังไม่รู้ว่า คนแรกที่เราเจอใน part หนึ่งอ่ะผมยังไม่รู้ว่าเป็นใคร อะไรอะ พวก gnome เหรอ โอเคแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่า gnome นะแต่ เหมือนเดิมนะผมจะขอเรียกเขาว่าไอหัวเห็ด <laughs> ไอหัวเห็ดเนี่ย ก็ผมก็ไปดูเหตุผลมาแล้วแล้วทำไมถึงเรียกว่า gnome ก็ พวกเขาเคยเป็นเด็กมาก่อนเนาะแล้วก็โดนสาปนะประมาณนี้นะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมาเนาะจาก ยูทูบเบอร์หลายท่านที่ให้ข้อสังเกตนะผม ไปอ่านคอมเมนต์เนาะไม่ได้ดูคลิป นะผม ถ้าผมดูคลิปผ่านนี้ก็นะ บอกเลยว่าไอ้ที่กดเมื่อกี้ผมกดมั่วๆนะผม อะไรมันขึ้นกระพริบกระพริบผมกดไปก่อน <laughs> ผมมี secret ไหมเดี๋ยวลองดูกัน ลองเดินดูก่อนนะมันมี secret อะไรแต่ไอ้ทางเนี้ยเหมือนไปได้อะ มันน่าจะเป็นประตูล็อกอยู่มั้ง โอเคลองเดินกลับก่อนเผื่อมีกล่อง secret ให้เรา ปีนได้ อ้าวนี่ไง <laughs> แม่รับตาซะจริงนะเรา เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ยพวกโนมเป็นคนพับ พวกนี้เหรอ มันพับทำไมอ่ะ โอเค เราต้องไต่ลงไป แล้วเราไปหาโนมใช่ไหมเราไปหาไม่ได้โอเค มันเอาได้ก็คือ secret โอเค เรามาดูกันนะว่าเป็นตัวอะไรคราวนี้ ฮะ คืออะไรอ่ะเหมือนผู้หญิงใส่กางเกงขายาวฮะ เห็นแค่แขนแล้วก็ส่วนขา ข้างบนมองไม่เห็นอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ารูปนี้มัน สื่อถึงอะไรและคนที่อยู่ในรูปเป็นใครอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็คนดูก็ช่วยหากันหน่อยนะผม ผมไม่ใช่แฟนคลับเกมนี้แบบโดยตรงนะก็คือผม ดูภาคแรกผมก็ดูแค่ไม่กี่ part หรอก นะผม โอเคเราจบเรื่อง secret แล้วเราหาเจอแล้วนะผม มันแอบเนียนมากนะผมบอกตรง คนสร้างนี่เขาแอบเนียนมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับผม เมื่อกี้ผมกดมั่วๆนะผมบอกก่อนเลย เฮ้ยไฟกระพริบ อย่านะอย่าเกมนี้เขาไม่มีผีแล้ว ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างเอ๊ะ <laughs> อ๋อแล้วเอ้ย อ้าว อ้าว มันให้เราหลบเหรอ มันให้เราหลบเหรอก็นึกว่ามันเป็นฉาก cutscene โอ้ย เอาหลบหลบหลบเป็นมารยาทหน่อย โอเคแล้วเราต้องทำไงต่อ ไม้นี่น่าใช้การได้ ไม่ได้หรอ ปีนโอเค แล้วปีนมาทำอะไรอุ๊ย เราทำของแตกอะ ไม้ปึ๊กอ๋อ ไปต่ออ๋อว่าทำไมห้องนี้มันล็อก เราต้องมาจากทางด้านบนนี่เองนะผม ห้องนาฬิกาเฮ้ย ใครอะ ทำไมตัวเขาเอ็นขนาดนั้น เนี่ยตานวดหลังให้ไหมเดี๋ยวผมนวดหลังให้ไหม ทำไมตัวเขาเอ็นอย่างนั้นนะแล้วเขาลอยได้นะ โหตอนเขามานี่ไฟดับปึ๊บ เขาน่าจะเป็นพลังงานบางอย่างนะผม <laughs> โอเคเราไปกันต่อ ถ้าตราบใดที่ ลุงเขายังไม่ยุ่งกับเราเราก็ ไม่มีปัญหาอะไร มั้ง เอ๊ะ กดได้เหรอ เฮ้ย โอ้ย แล้วเสียงดนตรีมาซะแบบโอ้โห ยั่วเต็มที่เลย นี่ดนตรีเวน โอเคเราต้องทำไงต่อ ก็มาได้ไหม ฮะอะไรอ่ะ คลิกได้ อ่ะ อ๋อมีอันนี้อยู่ข้างล่าง อ่ะ เรา ตรงนี้ได้ไหม อะไรอ่ะทำไม ไปไม่ได้เหรอ โอเคตรงนี้ อ๋อ เรายังไปไม่ได้เพราะมันมีรู มันยังเป็นรูอยู่เราต้องเอานี้ไปใส่ใช่ไหม ใช่แล้ว ทำไม <laughs> คราวนี้มาทำไมมาคราวนี้แล้วผมแบบหัวโล่งลื่นมันลื่นอ่ะ ทำไมมันลื่นอย่างเลย ทำไมตอน part 1 part 2นี่โอ้โหหัวตันมาก โอเค ปึ๊บ มีใครออกมาไหม ยังไม่มีนะ โอเคผมไปต่อ เกลียดมากเลยตอนเปิดเนี่ย เสียงดนตรีอย่างบิ้วอ่ะแต่มันไม่มีอะไรอ่ะอุ๊ย อ้าว ชิบหายแล้วพื้นช็อต ปิด จึ๊บ แต่พื้นยังช็อตอยู่เลย เราต้องทำไง เราต้องทำไง พื้นมันช็อต อย่าบอกนะว่าเราต้องปิดไฟ ใช่ปิดไฟแล้ว มันหายช็อต แล้วไงต่อ อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน เฮ้ยรอท่อกัน กลับมาก่อนนายถืออะไรอยู่อุ๊ย เอ้า แล้วนายก็ย้อนกลับออกมา รอก่อน รอก่อน นี่มันควันอะไรทำไมเราสูดดมอะไรไม่ได้ ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เอ้า โอเคขอบคุณมันคือ รองเท้า ฮะ นี่เราวิ่งฝ่าท่อมาเพื่อเอารองเท้า เราไปทำอะไรได้ อุ๊ย เอ้าเดี๋ยว what มันต้องโอ้ my god โอเคมาเราจะวิ่งรอบสอง รอมันอยู่ในนานก่อน อันนี้จะพุ่งขึ้นมาสองรอบโอเคโอเคผมรู้ละ ขอบใจมากนะ รองเท้าผ่านไม่ได้ละสิ โอเค โอเค แล้วผมผ่านละ โอเค และเรา ก็ต้องไปกดสวิตช์ แล้วเราต้องทำไงต่อ มันชักปลั๊กออกไม่ได้หรอ เดี๋ยวลองเปิดน้ำ เราพยายามล่อให้เขาเข้ามาป่ะ ใช่ป่ะ น่าจะไม่ เดี๋ยวเรา ตอนนี้ผมต้องลองผิดลองถูกก่อน พยายามจะไม่ใช้สมองนะผม เพราะว่า ไปใช้เยอะไปเดี๋ยวปวดหัวอีก ผมจะพยายามที่จะไม่ใช้ความคิดอะไรทั้งนั้น ถ้าผมกดมั่วๆ พยายามที่จะ work to down นะผม เราเก่งกันอยู่แล้วเนาะ work to down เนี่ย โอเค ปิด โอเค แล้วมันให้เราไปดึงคันโยกตรงนี้ใช่ไหม นี่นะ มันยังไม่มีหรอก แล้วมันดึงปลั๊กออกไม่ได้เหรอ โอเค
คุณเหรียญมาจากบาท40
เอา
อันนี้เหรียญรัดเหรียญมา40ตัวนี้
เราออกไปได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ
40 10 10
โอเคครับผมเมื่อกี้คุย กับแม่นิดหน่อย โอเค ออกไปจากห้องได้เลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๊ยยังไม่มา ก็จะปุ๊บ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  อันไหนยังไม่มา ก็จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ยังไม่มา โอเค
ไปอาบน้ำ
อ้าว มันก็โผล่มาห้องเดิมไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาน่าจะอยู่แถวนี้ ออกก่อน ออกก่อน <laughs> ออกก่อน ผมว่าตรงนี้มันต้องปีนได้เลย เมื่อผมเห็นสวิตช์อยู่ข้างบนอ่ะ แป๊บนึงนะ เราทำอะไรไม่ได้หรอเนี่ย มันมีสวิตช์อยู่ตรงเนี้ย แค่หน้าต้องไปต่อ ตอนนี้ผมงงอ่ะ ผมคำหาอยู่ แล้วมันเอารองเท้าขึ้นมาด้วย อ่าฮะ อ๋อ เอามาโยนใส่สวิตช์อันนี้ ใช่แล้ว โอ้ย ไม่ต้องเอาไปแล้วเนาะ ตรงนู้นมีที่ดึงอยู่ แต่ขอสำรวจด้านซ้ายก่อนสงสัย ด้านซ้ายมีไม้ ไม้ อันนี้ผลักได้ อ๋อเป็นทางขึ้น โอเค แล้วยังไงต่อ ต้องดึงสินะ มันมีเวลาจำกัดด้วยเหรอ ถ้าเราวิ่งมันจะทันไหม เอ๊ะมันมีอะไรที่ทำได้บ้างนะ ถ้าเราวิ่งผมว่าไม่น่าทันอะ ลองเสี่ยงดูสักครั้งก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ลองทำอะไรดูมันจะไม่รู้ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ไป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 อุ๊ย อ้าว เอ๊ะ น้องแกสไลด์ให้เองเลย เมื่อกี้มีโนมแต่ ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้ ไอ้หัวเห็ดวิ่งไปตรงโน้นแล้วฮะ ตรงนี้มีอะไรอะ ไฟแช็ก โอเค จุดความสว่าง มันคือ ฮะ นี่คือบ้านแบบไหนอะ ทำไมยังใช้แบบ ไฟจาก ไอ้ไฟแช็กเอาไปจุดอยู่เลยอะ คือบ้านแบบไหนอะ โอเค ผมว่าเราน่าจะต้องรีบไปมั้ง เดี๋ยวไฟมันดับ โอเค รีบไป รีบไป มันมีเวลาจำกัดด้วยไง เฮ้ย ทางนี้ อุ๊ย ดับละ โอเค กลับไปเอาครับผม โอ้ แล้วมันหาวิธีก่อน อ๋อ นี่ครับผม ผมเจอแล้ว มันต้องเอามาจุดตรงนี้ ผมก็ โอ้ ไปโง่อะไร หาว่าทางไปตรงไหนตั้งนาน คือมันให้เราจุดตรงนั้นก่อน โอเค โอเค แต่ผมเดินกลับนะเอา แค่นั้นก่อน ผมบอกเลยว่าหมดไปหลายไม้มาก <laughs> กว่าจะเจอทางไป <laughs> ผมก็เดินวนเดินไปวนมาอย่างนั้นแหละ ผมก็เพิ่งเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้มีซอกนี่ ก็เลยเดินเข้าไป โอเค เอาเราไปด้วยไม่ได้เหรอ โอเค ทางนั้นน่าจะมีนะ นี่อะไรอ่ะ ตู้ซักผ้าใช่ไหม ถ้าผมมองไม่ผิดนะ ข้างหน้ามีไฟให้ ครับผม โอ้ย พัซเซิลมาแบบนี้ ผมนี่ไม่ถนัดเลย โอ้ย แล้วโดนตีเยอะซะเหลือเกิน ขอลดหน่อยครับผม โดนตีเยอะเหลือเกิน มา ฮะ เอาแล้วไง มีคันโยกมาเพิ่มละ นี่ เราเดินไปตรงนั้นได้ไหม เราเดินไปไม่ได้ โอเค ลองโยกดู หืม ทางไปเราคือทางซ้ายสินะ แต่เราลงไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่คืออะไร มีทางไปไหม secret ลับ secret ลับ ลองดู ลองดู จิ้มมัวๆดูครับผม เดี๋ยวมีกล่อง secret ลับอยู่ โอเค น่าจะไม่มี โอเค บันไดนี้ลงได้ เดี๋ยวลงไป ลองไปยกสวิตช์ตรงนั้นดูก่อน นะผม ลองดู ลองดู สวิตช์นี้เชื่อมกับ อันนี้ โอเค โอเค กลับไป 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 โยกสวิตช์กลับคืนมา เฮ้ย เพลงเก่าซะเหลือเกิน โอเค โยก ตอนเด็กผมชอบฟังเพลงเก่านะ แต่ตอนนี้ผมชอบฟังเพลงแบบเพลงอังกฤษมากกว่าแบบ ไม่ใช่เชิงอังกฤษดิ เป็นภาษาต่างชาตินะผม ไม่รู้ทำไมครับผม ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่มันจะมีแอนิเมชันมาผสมด้วยนะผม ผมจะได้ศึกษานะผม ว่า เขาวาดยังไง ลายเส้นเป็นยังไง ปีนได้ใช่ไหม โอเค ว่าทางข้างหน้ามันขาด ผมเห็นอะไรเหมือนจะปีนได้ ปีนไว้ก่อน อ้าว ไปไหนต่อ อ๋อ ท่อ แต่ท่อมันขาดอะ ไหวเหรอ เนี่ยมันคง อุ้ย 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 ขนลุกเลย ขนลุกเลยนี่ เกือบล่วงตายแล้ว ดีนะผมกดทัน แล้วไงต่อ ฮะ อ๋อ มันมี เอ้า เดี๋ยว แล้วจะกระโดดกลับมาทำไม สไลด์ลงไปเลย เย้ แล้วห้องนี้ห้องอะไร อ้าว ห้องเก็บของเหรอ เสียงอะไรอ่ะ มันคือเสียงอะไร กบเหรอ ถ้าเป็นกบเราเป็นเพื่อนกันนะ อย่าเพิ่งแดกหัวเรา <laughs> โอเค แล้ว เราต้องทำยังไงต่อ ตรงนี้เปิดได้ไหม โอเค เปิดได้ เปิดได้ที่ไหนละตัวไม่ถึง น้อง ไปเล่นบาส ไปเล่นบาสด่วนเลย ตัวเตี้ยเกินไป ไปเล่นบาสด่วน ปีนขึ้นมาทำไม เราไม่รู้ โอเค เราไปต่อกันก่อน ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค มันก็เหลืออยู่ทางเดียวล่ะ ไปต่อ โอ้ ไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ โอเค สวิตช์หนึ่งสวิตช์สอง สวิตช์สองก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปีนได้ เพื่อความปลอดภัยชีวิตสวิตช์หนึ่ง สวิตช์สอง แล้วก็เงียบ เอ๊ะ มันเลื่อนได้ สวิตช์สาม แล้วก็สวิตช์สี่ มันให้เราทำอะไร เพื่อเอาถุงมือเหรอ เห็นถุงมืออยู่ตรงนั้น ระเบิดเลยจ้า <laughs> มันคือเครื่องอะไรผมยังไม่รู้จักเลย โอเคลองสวิตช์นี้ ลองดูลองดูลองดู ลองดู ชึบ ระเบิดใส่หน้าอยู่ดี หรือว่าเขาไม่ใช้สายที่มันเข้มอะ เพราะว่ามีสายอ่อนๆอยู่สองอันอะ เดี๋ยวลองดูลองดู อันนี้สายอ่อนนะผม อันนั้น หัวลงปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เดี๋ยว หัวลงปึ๊บตรงมา มาตรงนี้ตรงนี้ ปึ้ง สีอ่อนอันที่สองม้วน ปึ๊บแล้วก็ลงมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวลองดูลองดู ลองเอา เฮ้ยนี่ไงไม่ช็อตแล้ว อ๋อ ให้โยงสายที่สีมันอ่อน โอเค โอ้กว่าจะ get โอ้ยตายกว่าจะ get กว่าจะ get เอ๋ย ล่อไปหลายกว่านาทีกว่าจะ get โอเค แล้วไงต่อ อ๋อตรงนี้สว่างแล้ว แล้วข้างในนี้สว่างไหม สว่างเหมือนกัน โอเค เราปีนได้ใช่ไหมโอเคได้ เรามาเอาอะไร อ๋อ อ้าวแล้วไงต่อ เราช่วยปลุกเขาแล้วไงต่อ เนี่ย อ่ะ แล้วไงต่อเนี่ย เราต้อง เข้าไปในนั้นน่ะแต่ ต้องทำไงอ่ะ เอ๊ะเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว ฮึบอ้าว แหมร่างกายแข็งแรงจังเลยนะวิ่งซะเร็วเชียว โอเคครับผม แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่ากลับไปห้องเดิม เอ๊ะ แล้วมันกลับมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้กลับมาอยู่ที่เดิม เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกัน เราไม่ใช่ซิกเราไม่กินเธอ ไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะเราต้องทำยังไงอ่ะ เราต้องทำยังไงนะเดี๋ยวขอหาวิธีแป๊บนึงนะครับผม อ๋อทุกคน เราปิดประตูได้ ว้าว ว้าว ตัวเกมก็ไม่บอกอะไรเราเลยว้าว เราปิดประตูได้ อ่ะ เอ๊ะ อุ้มน้องเข้ามาทำไมอ่ะ หรือว่าต้องโยนน้อง อ้าวไม่ใช่ต่อตัวเหรอ โยนเหรอ ใช่ไหม ชัดเลย อ่ะเปิดให้ที ขอบใจมาก โอเคเราไปกันต่อ โอ้ยกว่าจะผ่านได้ก็เดินกลับไปกลับมา ฮะ อะไรเนี่ย save ยัง ที่อยากรู้คือ save ยัง โอเคครับผมก็สำหรับ Very Little Nightmares ก็ เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอ้โห30 กว่านาทีแล้วผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ